สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็หงมู่ไชน่านะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เกาะไหหลำนะฮะเมืองไหโขซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาะไหหลำด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงไหหลำ ตัวที่แพงที่สุดในประเทศจีนก็คือเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในประเทศจีนนะฮะตัวนี้ชื่อพฤกษศาสตร์ก็คือ Dalbergia odorifera หรือเป็นพยุงสายพันธุ์จีนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมในประเทศไทยท่านก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าพยุงสายพันธุ์ที่แพงไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยก็คือไม้พยุงพยุงไทยนะฮะแต่เป็นสกุลพยุงเดียวกันสกุลพยุงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์ย่อยนะฮะตัวตัวนี้นี่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราเคยพิสูจน์มาแล้วว่ามูลค่าเพิ่มเนี่ยจาก จากการที่เขาประมูลประมูลเนี่ยสามสิบห้าล้านบาทต้นประมาณนี้เลย สามสิบห้าล้านบาทนะครับตัวนั้นประมูลก็คือว่ามันมีต้นที่มันตายไปขนาดนี้เลยนะครับมันตายไปต้นหนึ่งพอมันตายปุ๊บก็ทางการทางการของเมืองนี้นะครับก็ได้จัดการประมูลเปิดเผยนะฮะอันนี้ดังมากในเว็บไซต์ของประเทศจีนแล้วก็ในเป็นคลิปเป็นไวรัลเลยนะครับว่าต้นไม้ต้นเดียวมูลค่าสามสิบห้าล้านบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วเงินน่ะจ่ายให้ให้เข้ากับเมืองไหโขเลยแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเงินจ่ายเข้าทางการนะครับเจ็ดล้านหยวนเจ็ดล้านหยวนก็คือสามสิบห้าล้านบาท
สิบห้าสามห้า
อ่าสามสิบห้าล้านบาทท่านผู้ชมตอนนั้นเนี่ยห้าบาทห้าบาทกว่าด้วยซ้ำห้า ห้าจุดหนึ่งสี่นะฮะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเพราะผมมาเนี่ยช่วงนั้นประมาณสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาประมาณสี่ปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะที่เป็นคลิปท่านผู้ชมลองกลับไปย้อนดูนะฮะคลิปอ่าไม้ต้นเดียวสามสิบห้าล้านบาทนะครับไม้ไม้ฮวงหัวลี่คราวนี้เราวันนี้นะครับเรามาพร้อมกับผู้ร่วมทริปนะฮะนี่มาจากประเทศไทยซึ่งเป็นเกษตรกรจากประเทศไทยเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทุกคนนี่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทั้งแล้วทั้งนั้นนะทุกคนนี่ปลูกปลูกแล้วทั้งนั้น
ครับ ครับ
พี่หนิงครับพี่หนิงปลูกที่ที่จังหวัดไหนครับ
อำเภอทุ่งหัวช้างลำพูนค่ะ
กี่กี่ต้นครับพี่หนิง
เอ่อสามีปลูกค่ะหมื่นสองพันต้นค่ะ
ครับ สามีปลูกแต่เราเก็บตังค์
ใช่
หมื่นสองพันต้นหมื่นสองพันต้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหมื่นสองพันต้นเนี่ยผมไปดูมาแล้วนะก็ขนาดประมาณโทษนะครับประมาณขาผมเนี่ยคือใหญ่มากเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วแล้วนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด เมตร เจ็ดแปด เมตรท่านผู้ชมไม้ตัวนี้ที่มันแพงขนาดนี้มันไปอยู่ในเมืองไทย หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นของสวนพ่อเลี้ยงคิดเลย และยัง มีโครงการว่าจะปลูกอีกไหมฮะ
ว่าจะปลูกปลูกแซมไปเรื่อยๆค่ะ
ปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะวันนี้ที่มาเห็นที่ทางอ่าที่เมืองอะไรนะที่เราไปเมื่อวานหมู่บ้าน
เมืองตงฟัง
หมู่หมู่บ้านอะไรที่เขาปลูกแบบ
ครับผม หมู่บ้านชาวหลี
ชาวหลีที่เขาปลูกแบบ
ครับ
ปลูกเรื่อยๆเลย
ครับ
ค่ะปลูกแซมไปเรื่อยๆในบริเวณในหมู่ในบ้านในบ้านตัวเองค่ะ
ครับ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะมันปล่อยให้มันโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ของเขาไม่ได้รีบร้อนแต่ของเรารีบนะฮะของเราใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอัดน้ำอย่างเดียว
รีบค่ะเมื่อคืนก็ฝันว่าให้มันโตเร็วๆเลยค่ะ
ครับ ยิ่งโตเร็วนี่ถ้าได้รุ่นนี้หมดทำไงครับเนี่ยนะ
<laughs>
เราก็เป็นเป็นชีวิต
ดีเลยค่ะจะได้ได้ใช้เงินเร็วๆแล้วจะได้เที่ยวค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นชีวิตที่อ่าอ่าเขาเรียกว่า ความมั่งคั่งความมั่งมีความอะไรทุกอย่างนี่ก็คือว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็คือมันมีไม้แบบนี้อยู่ในสวนเนี่ยเป็นหมื่นๆต้นเนี่ยมันโตเองอยากได้ตังค์เมื่อไหร่ก็ไปขายขายสิบต้นยี่สิบต้นนี่โอ้โหมหาศาลเลยนะ
ครับ
ครับอยากอยากได้ตังค์สมมติว่าเราแก่เราทำงานไม่ได้ต้นไม้เรายังทำเงินให้เราได้ทุกวันเพราะมันโตขึ้นทุกวันและต้นไม้ที่แพงขนาดนี้จะขนาดไหนอันนี้นะครับผู้จัดการใหญ่ เอ ไอ เอ โอ้ไม่ใช่ พี่เอ
ก็ใช่ ก็ใช่เหมือนกันค่ะ
ผู้จัดการใหญ่ เอ ไอ เอ นะครับ พี่เอที่ทำเกี่ยวกับประกันชีวิตมาทุกอย่างเนี่ยตัวนี้มันจะประกันชีวิตเราได้ไหมว่าต้องมีตังค์แน่นอนเนี่ย
<laughs> ประกันได้ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เอใช้วางแผนเกษียณ
วางแผนเกษียณ
ใช่ก็คือระยะยาวนะ
ถ้าคุยถ้าคุยกับประกันนะฮะต้องมีการวางแผนชีวิตนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ก็คือวางแผนเกษียณจริงๆค่ะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้วางแผนเกษียณในระยะยาว หลังจากคือเอาง่ายๆว่าตอนนี้ความสามารถเรามีอ่ะเงินเราหาได้อยู่ละ
ครับ
เนาะเราหาได้เองอยู่ละมันช่วงนี้มันมีพลังมีมีกำลังการหานะมันไม่ยากแต่ในวัยที่เราหาไม่ได้
ครับ อ่าแกแกพูดง่ายๆเอาแกมาแล้ว
อะไร ใช่อะไรจะตอบโจทย์เรานั่นน่ะไม้เป็นส่วนหนึ่งที่มาใช้ตรงนี้ค่ะ
ครับ ไม้ที่แพงที่สุดด้วย
วางแผน ใช่
ถ้ามันโตขึ้นทุกวันก็คือเงินมันเข้ามาหาเราทุกวันทุกวัน
ใช่ก็พี่เอคิดวันละบาทเองอะเท่าไม้ทั่วไปตามตามป่าบ้านเราแต่มูลค่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของพี่เอมีสองพันต้นก็วันละสองพันบาทก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็คูณไป
โอ้โห โอ้โหครับ
ห้าหกปีเจ็ดปีก็หลายล้านละ
ก็ ใครจะเป็นเจ้าใครจะเป็นเจ้าสัวเราไม่สนนะฮะแต่เรานี่เป็นเจ้าสัวในชีวิตของเราก็คือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วต้นไม้เราโตขึ้นทุกวันเนี่ยที่มันโตขนาดนี้เราปล่อยไงปล่อยมันก็จะโตขึ้นทุกวันยิ่งโตยิ่งแพงท่านผู้ชมอันนี้ก็แสดงว่านี่คือความประสบความสำเร็จในชีวิตของเราคนเรามันต่างกันนะฮะประสบชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตของเราก็คือใช้เงินทำงานเราใช้ต้นไม้ทำงาน
ใช่ค่ะใช้ต้นไม้ทำงานถูกต้อง
เราใช้ต้นไม้ทำงาน คนรวยก็ใช้เงินทำงานเขาเอาเงินเขาเอาเงินไปฝากธนาคารร้อยล้านบาทกว่าเขาจะได้กำไรมาสิบล้านยี่สิบล้านของเราเอาต้นไม้ทำงานให้เราลงดินถ้าอยากให้มันโตเร็วก็ปุ๋ยเข้าไปน้ำเข้าไปนะฮะสายพันธุ์มันดีอยู่แล้วแก่นไม้สุดยอดอยู่แล้วนะครับขอบคุณพี่เอเอาอีกท่านหนึ่ง
ใช่
ครับ
พ่อเลี้ยงสีทนนะฮะ
ครับผม
พ่อเลี้ยงสีทนอ่าที่มาดูขนาดนี้พ่อเลี้ยงสีทนปลูกไปกี่กี่ต้นครับ
ปลูกมาอยู่ห้าพันกว่าต้นครับผม
อำเภออะไรฮะ
อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนครับผม
ทุ่งหัวช้างอีกแล้วนะครับ ชุมชนไม้ฮวงหัวลี่แห่งใหญ่ในประเทศไทยนะชุมชนไม้ฮวงหัวลี่เลยอ่าพ่อเลี้ยงปลูกมาห้าพันต้นเนี่ยตอนนี้ต้นโตขนาดไหน
ครับ ครับผม อ่าต้นโตใหญ่แล้วครับผมขนาด
ประมาณขาเลยโอ้เท่ากับพ่อเลี้ยงคิดเลย
ขาเลยครับผม ครับผม
อ่าแล้วเป็นยังไงครับมาเห็นมาเห็นในวันนี้เห็นต้นใหญ่ๆขนาดนี้สามสิบห้าล้านบาทเนี่ย
โอ้ครับ
ถ้าเรามีแบบนี้ในสวนเราห้าพันต้นเนี่ยโอ้ถ้ามันโตขนาดนี้หมดทำไงเนี่ย
มี โหสบายเลยละครับผม <laughs> ครับ
สบายเลยขอโทษนะครับพ่อเลี้ยงสีทนอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ผมอายุหกสิบเจ็ดแล้วครับผม
หกสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสิบปีนี่เขาเรียกว่าเกษียณนะฮะเกษียณหมายความว่ารอนะครับนอนนอนรอก็ได้นอนรอขายขายเมื่อไหร่ก็ได้ไม้เราใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมครับ
อยากขายเมื่อไหร่มีคนซื้อท่านผู้ชม
ครับ
แล้วไปเห็นตลาดมาแล้วเนี่ยเขาซื้อขายกันแพงๆเนี่ยแพงจริงไหม
แพงจริงๆครับผมก็เห็นมาในตลาดอะแพง
เตียงเท่าไหร่นะเตียง
เตียงหนึ่งมันโอ้โห สี่สิบกว่าล้านหยวนนะครับผม
ไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาหาว่าเราโม้
ครับ ครับครับ
สี่สิบล้านหยวนคือสองร้อยล้านบาท
ครับ
เตียงตัวเดียวช
เนี่ ยิ้
นเดียวนะฮะอันนี้ของที่นี่เลยของพิพิธภัณฑ์ที่นี่เลยและเขาไม่ได้ขายด้วยนะเพราะว่าชิ้นนี้มาจากพระราชวังต้องห้ามของจีนนะครับสมัยที่มันเกิดสงครามในจีนเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
ทุกวันนี้ไปหาซื้อก็ไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
มันก็ไม่มีแล้ว
ครับ
มันเป็นไม้ที่แพงด้วยมันมีสตอรี่ด้วยลายไม้สวยด้วยแล้วไปนั่งมาแล้วเกือบถ้าของเขาหักทำไงฮะ
โอ้โห
เราต้องขายสวนที่ทุ่งหัวช้าง
ต้องขายสวนทุ่งหัวช้างมาใส่หนี้เขาแล้ว
เอาโอเค
ครับผม
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณเดชาคุณเดชามาจากอำเภออะไรจังหวัดอะไรฮะ
อำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เห็นคุยเป็นภาษากัมพูชาอยู่
ครับ
นะฮะมาดูไม้ฮวงหัวลี่นี่บรรยายเป็นภาษากัมพูชาเลยท่านผู้ชมอันนี้คือความภูมิใจนะครับว่าชาวบ้านผมเนี่ยฟังแบบนี้เข้าใจนะคุณเดชาบอกชาวบ้านผมฟังแบบนี้เข้าใจแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับมีคนสนใจเยอะไหมทางศรีสะเกษ
อ่าทางทางหมู่บ้านผมเริ่มเขาเริ่มเห็นแล้ว
เริ่มเห็นแล้ว
ผมเพิ่งเริ่มปลูกเขาเริ่มเห็นเริ่ม เริ่มกดไลค์ในเฟซเริ่มทักทายแล้วเริ่มถามว่าทำอะไรทำไมแล้วเพราะผมเริ่มถ่ายคลิปเอาหน้าไปลงนะครับเริ่มจับจับจับเสียมให้เขาเห็น
อ่าเยี่ยม
ไปถ่ายคลิปทุกอย่างอะไรครับตั้งแต่กระบวนการขุดดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปลูกแบบนี้คือคือโฆษณาให้เขาได้เห็นตอนนี้เขาเริ่มทักทายแล้ว ก็ดีครับดี
คุณเดชา คุณเดชาเมื่อกี้เห็นถ่ายรูปรถบัสรถเบิร์ดถ่ายคลิปรถบัสไปด้วยเนี่ยอันนี้คืออยากให้เขาเห็นว่าเราอยู่ในเมืองไหหลำจริงๆในเกาะไหหลำจริงๆ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้คือชีวิตจริงของคุณเดชานี่เป็นยูทูบเบอร์นะท่านผู้ชมยูทูบยูทูบเบอร์เนี่ยอันดับต้นๆของศรีสะเกษนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดา
เออ
นะมามาเกาะไหหลำนี่ไม่ได้ดูแค่ไม้ฮวงหัวลี่อย่างเดียวมีความรู้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณเดชาอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยว่าเออให้ติดตามคุณเดชาช่องทางไหนนะ
อ่าติดตามผมได้ช่องทาง Facebook ครับ เดชากายชาติ D E C H A K A Y A C H A R D
เจอเจอแน่นอน
เดชากายชาติครับ ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นี่ผมเห็นเก็บไว้เยอะเลย
ใช่ใช่
จะค่อยปล่อยใช่ไหมค่อยๆปล่อย
ครับครับ
อ่ะโอเค
เข้าไปทักทายได้ครับ
ก็ไปทักทายได้โอเคครับอีกท่านหนึ่งนะครับพ่อเลี้ยงคิดนะฮะนี่ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะพ่อเลี้ยงคิดนี่ถ้าใครที่อยู่ในวงการของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยรู้จักแน่นอนพ่อเลี้ยงคิดนี่เป็นเจ้าของสวนที่สวยที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยสวยที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยท่านผู้ชมไม่ใช่ธรรมดานะคือไม้ฮวงหัวลี่นี่มีอยู่กี่กี่ต้นนะครับพ่อเลี้ยง
ครับผม ครับ ครับ หมื่นสองพันต้นครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันต้นเลย
หนึ่งหมื่นสองพันต้นครับ
อ่าแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับการเจริญเติบโตดีมากเลย
ก็ ตอนนี้โตวันโตคืนครับ
กลัวไหมเห็นเห็นมาเวียดนามไปดูเวียดนามก็ไปดูมาแล้ว
คือ ครับ
ไหหลำก็มาถึงที่นี่แล้วกลัวไหมเห็นเห็นต้นตำรับเขาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ไม่กังวลใจครับเพราะว่าเรามุ่งมั่นที่จะปลูกแล้วเรามีความเชื่ออยู่แล้วว่าเราเชื่อว่ามันปลูกแล้วมัน มันขายได้จริง
ครับ
เราเชื่อหงมู่ด้วยนะครับเราเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องมีความเชื่อสุดๆถ้าเราเชื่อหงมู่เราเราเชื่อไม้พยุงมันโตได้แล้วมันสามารถขายได้แล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วครับเราลงมือทำสุดๆครับสุดๆครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นความฝันนะคุณโต้ง
ครับ
ที่เนี้ยที่เนี้ยที่ผมจากมาผมเห็นคลิปคุณโต้งออกตลอด
ครับ ครับ
ที่ที่ผ่านมาเนาะอ่าสี่ห้าปีที่ผ่านมา วันนี้เป็นความจริงแล้วฝันผมเป็นจริงแล้วที่ที่ได้มาที่นี่ครับ
แสดงว่า สี่ห้าปีที่ผ่านมาที่ผมพูดมาเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันจริงนะ
มันจริงครับ
ครับ
มันจริงครับ
ครับ
ทุกอย่างนี่มีเมคไหมเมคสักนิดหนึ่ง
นั่นน่ะสิตอนแรกว่ามันเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
มัน มันเป็นไปได้เลยต้นละสามสิบห้าบาทวันนี้ สามสิบห้าล้าน วันนี้มาเห็นของจริงแล้วครับมาเห็นของจริงแล้วครับเห็นของจริง
อ่าเมื่อวานเมื่อวานเราพาพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยไปนั่งอ่าเมื่อวานหรือวันก่อนไปนั่งไปนั่งไอ้เตียงที่สองร้อยล้านบาทพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยถึงกับขั้นที่ไม่กล้านั่งตรงนั้นนะมายืนถ่ายนะครับยืนถ่ายรูปข้าง
ครับ
นั่งข้างล่าง
เตียงอ่ะ
ครับใช่
นั่งข้างล่างขอนั่งข้างล่างกับเตียงตรงนี้มันสองร้อยล้านบาทก็ว่ามันอะไรมันจะขนาดนั้นและนี่คือข้อมูลจริงด้วยไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาคือในพิพิธภัณฑ์นะฮะมันข้อมูลเนี้ยก็คือเป็นข้อมูลที่ทุกคนทั่วโลกนี่เห็นคนจีนเห็นแล้วเขาแชร์กันไปทั่วประเทศจีนทั่วโลกอันนี้คือเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ไม่ใช่เฉพาะเตียงอย่างเดียวโต๊ะตู้ทุกอย่างเนี่ยยี่สิบแปดล้านหยวนมันมีจริงๆนะครับ
ครับ ใช่ครับ เออคือ เราเรามาครั้งนี้นะครับเอ่อทางหงมู่ไม่ได้ออกเงินให้เรานะครับเรามีความตั้งใจที่อยากจะมามาเที่ยวแล้วมาดูงานด้วย
ครับ
เอ่อมาครั้งนี้เอ่อคุ้มมากๆเราได้ประสบการณ์หลายอย่าง
ครับ
นะครับได้จากหงหงมู่แล้วได้จากการท่องเที่ยวต้องขอบคุณทางหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่พาเรามามาเปิดโอกาสให้เรามามารู้มาเห็นมาสัมผัสบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนใ
เส้นทาง
ครับ
ช่ไหมครับได้ได้แต่ดูทาง YouTube
ตอนนี้มี
วันนี้มาสัมผัสของจริงได้เลย
มีอะไรคาใจไหมครับตอนนี้
ไม่มีแล้วครับ
เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่
กลับไปก็ มุ่งมั่นปลูกอย่างเดียว
มันครบ มันครบตั้งแต่ภูเขาเก้ามังกรต้นกำเนิดของไม้ฮวงหัว
ใช่ครับ
คนทาง
ลี่มาแล้ว
ใช่ครับ
บ้านไหม
จบ
ใช่
มีอะไรฝากคนทางบ้านไหมถ้าอยากมา
ก็ขอให้คนทั้งบ้านก็รู้อยู่ว่าถ้ามีอะไรก็
อยากมาเห็นด้วยตาตัวเอง
ผมเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งของของเกษตรกรในเมืองไทยเนาะถ้าคุณเชื่อผมถ้าเคยไปดูที่สวนผมคุณก็ลงมือมือทำลงมือปลูกได้เลยไม่ต้องคิดมากครับก็แค่คิดมากก็ไม่ได้เริ่มสักทีนะครับ
และอยากจะมาพิสูจน์มาได้ไหมมาที่นี่ได้ไหมถ้าอยากมาพิสูจน์
ลงมือทำทันที ก็สนใจก็มาติดต่อหงมู่ก็สามารถมาเที่ยวได้อยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ต่อหงมู่ได้เลย
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งน้องเฟรม
ทางนี้เลย
น้องเฟรมคุณเฟรมนี่คุณเฟรมมาจากจังหวัดไหนฮะ
มาจากสุรินทร์ครับผม
อำเภอ
ท่าตูมครับ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับศึกษาเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นี่มานานขนาดไหน
ก็ศึกษามาพอสมควรครับผมเพราะว่าเราได้มาเห็นอ่าบริบทที่คุณโต้งทางบริษัทเนี่ยพาเข้ามาเห็นตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ที่ตลาดจนมาถึงอ่าที่แหล่งกำเนิดที่ว่า ต้นไม้อ่าที่เขาเก้ามังกรที่ที่ต้นกำเนิดของไม้ฮวงหัวลี่จนมาถึงณปัจจุบันเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่ามัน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 มีความเชื่อมั่นได้ มากจนผมคิดว่าเกิดการวางแผนในอนาคตในวันหน้าคือการเกษียณของของการที่เราวางแผนไว้กับชีวิตว่าในการปลูกต้นไม้เนี่ยผมมองว่ามันเป็น อ่าในบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราควรมีการวางแผนเกษียณ อ่าอายุในในบั้นปลายชีวิตว่าเราจะวางแผนอะไรยังไงแล้วเราได้มาเห็นที่ทางบริษัทหงมู่พามาเนี่ย เรา เชื่อมั่น มากเลยครับผม
ครับวางแผนเกษียณก็คือว่าถ้าคนรวยนะครับวางแผนเกษียณเขาให้เงินทำงานเงินทำงานให้นี่หมายความว่าเอาเงินไปลงในกองทุนรวมเอาไปลงทุนในหุ้นเอาไปลงทุนในทองคำและให้เงินมันงอกขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องทำงานเราไปเที่ยวต่างประเทศตรงไหนเงินก็ยังทำงานอยู่แต่สำหรับเกษตรกรนี่คือช่องทางใหม่ในการเกษียณก็คือให้ต้นไม้ทำงานให้ต้นไม้ทำงานให้เรามันโตขึ้นมาทุกวันยิ่งเนื้อไม้เยอะเท่าไหร่ยิ่งแพงเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะไม้ที่แพงที่สุดสามสิบห้าล้านบาทต้นขนาดนี้เนี่ย ถ้าเราปลูกได้เอาไม่ต้องสามสิบห้าล้านนะครับเอาต้นละสักสองสามหมื่นบาทเนี่ยมีเป็นหมื่นต้นก็ลองคิดดูฮะหลักร้อยล้านบาทนะเราอยู่ได้สบายนะครับอ่าอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง คุณ คุณชัดชัยขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้คุณชัดชัยนี่ไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไปมากี่ประเทศฮะ
ผมไปมาเยอะนะทั่วโลกเลยทั้งขับรถด้วยทั้งไปเที่ยวด้วยนะครับ
ทั่วโลกเลย ไปเที่ยวส่วนใหญ่เน้นไปเที่ยว
อ่า ใช่ครับ
แต่มารอบนี้นี่คือมาเอาความรู้ล้วนๆเลยเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยวางแผนในการเกษียณหรืออะไรเนี่ยคุณเดคุณคุณชัดชัยนี่มีมีธุรกิจเยอะผมเข้าใจมีธุรกิจเยอะแยะมากมายแต่คุณคุณชัดชัยผมว่าคุณชัดชัยมองเห็นแน่นอนว่าธุรกิจตรงนี้มันสามารถที่จะพึ่งพาได้ไหมในอนาคต
ใช่ครับ แน่นอนครับตัวนี้มันถ้าระยะระยะยาวนะครับถ้าเราปลูก คืออย่างอื่นเนี่ยเราทำคือปัญหาเฉพาะหน้าก็คือทำแล้วได้เลยแต่ตัวเนี้ยใช้ระยะยาวยิ่งนานมูลค่าเพิ่มมันจะเยอะขึ้น ปกติผมเป็นคนค้าที่ดินอยู่แล้วแต่มาเจอตัวเนี้ยมันมูลค่าเพิ่มมากกว่าที่ดินอีก
ครับ แพงกว่าที่ดินอีก
แพงกว่าที่ดินแต่มันต้องใช้เวลาสิบปีขึ้นไป
ครับ
เริ่มต้นที่สิบปีขึ้นไปแล้วรอบนี้ที่เรามาเราเห็นตรงที่ว่า อ่าตั้งแต่ต้นกำเนิดที่เก้ามังกร แล้วก็แหล่งซื้อขายผลิตทั้งหมด อ่าซึ่งไม่ไม่ได้คาดคะเนว่าจะได้ได้ดูถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ
และอย่างต้นนี้นะ เจ็ดล้านหยวนนะฮะสามสิบห้าล้านหยวนสามสิบห้าล้านบาทไทย
ถ้ามันไม่แพงเขาจะทำเหล็กกั้นอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้
มันกั้นเขากั้นจริงกั้นจังเลยนะ
รอบ รอบมียามดูแลให้เรียบร้อยหมดเลย
มียามมีตู้ยามดูแลด้วย
<laughs> ยามที่ดูแลทั้งหมดเนี่ยเขาดูแลโดยเฉพาะเลยตอนกลางคืนนะกลัวหายครับ
มีกล้องวงจรปิดนะฮะ อ่าก็แสดงว่ามันมีคุณค่าจริงมันแพงจริง
แต่บ้านเรา ใช่ครับ
นะครับอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านด้วยครับ
ก็เกษตรกรทุกคนนะอันนี้มันมีมูลค่าจริงแล้วก็เห็นจริง แต่ปลูกได้เลยนะครับยัง ไม่ต้องไปรอถ้าสมมติคุณรอมันก็จะไปเรื่อยๆแต่ละปีสมบัติสมบัติของเราก็คือว่ายิ่งเนิ่นนานมันก็จะเป็นมูลค่าเพิ่มมากกว่าทวีคูณยิ่งกว่าที่ดินอีกนะครับ
ครับอ่าสุดท้ายนะครับน้องเฟิร์สมานี่ อ่าเดี๋ยวฝากน้องเฟิร์สเนี่ย นี่นะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะนี่คือทีมงานนะครับน้องเฟิร์สนี่คือทีมงานของบริษัทหงมู่ที่จะไปดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยน้องเฟิร์สนี่มาที่จีนครั้งแรกเนาะครั้งแรก
ใช่ค่ะ ครั้งแรก
ทำงานเกี่ยวกับกับหงมู่เนี่ยดูแลเกี่ยวกับเกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยเราก็เห็นมาแล้วเนาะเวียดนามไปไหมยัง
ไปมาแล้วค่ะ
เวียดนามก็ไปมาแล้วจีนก็ไปมาแล้วเพราะฉะนั้น คนที่ให้ความรู้คนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดกับเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านนะฮะเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ปลูกจริงๆเขาอยู่ในพื้นที่เขาไม่ได้ไปต่างประเทศตรงไหนหรอกแต่ว่าก็ถามคุณน้องเฟิร์สได้เลยนะครับว่า วิธีการดูแลรักษาทำยังไงไปเห็นมาหมดแล้วทั้งจีนทั้งเวียดนามแพงจริงไหมถามน้องเฟิร์สได้เลยนะครับน้องเฟิร์สอยากให้คุยกับไม้ฮวงหัวลี่นี่หน่อยว่าในเวียดนามเป็นยังไงในจีนเป็นยังไง
ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างเวียดนามกับจีนอย่างเงี้ยคือสภาพอากาศเขาก็มีสภาพที่เหมือนกับประเทศไทยเลย แล้วอีกอย่างที่ประเทศไทยปลูกได้ดีกว่าด้วยค่ะ การดูแลของเราเนี่ยดูแลได้ดีเยอะมากเลย แต่ถ้าถามว่าราคาแพงจริงไหมคือแพงจริงๆค่ะ อยากให้มาเห็นเหมือนกับหลายๆท่านที่ได้มาชมเองว่าแพงไหมคะ
แพง
ใช่ค่ะ ก็อยากฝากถึงนะคะ คนที่สนใจหรือว่าอยากที่อยาก
เบอร์โทรได้เลย
ปลูกเนี่ยค่ะ ก็ ให้ปลูกเลยค่ะ ลงลงมือวันนี้ แล้วก็เป็นเงินออมในอนาคตเหมือนที่พี่พี่เอบอกนะคะ ว่าวันละหนึ่งบาทคุณก็ได้แล้วค่ะ แค่ต้นหนึ่งคุณคิดแค่วันละหนึ่งบาท ถ้าคุณปลูกแค่สิบต้นยี่สิบต้นอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ได้ละไปเรื่อยๆเรื่อยๆพื้นที่จำกัดปลูกได้ไหมปลูกได้หมดเลยค่ะ อีกอย่างคือทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ ได้พาทุกคนทุกท่านมาเยี่ยมชมถึงต่างประเทศคือประเทศจีนก็ไปมาแล้ว เวียดนามก็ไปมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาเห็นของจริงได้แล้วค่ะว่า ไม้ฮวงหัวลี่ของเรามีมูลค่าจริงๆ คือถ้าถามว่าในคนกลุ่มน้อยกลุ่มเล็กอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่ปลูกกันเองหมด ซึ่งประเทศจีนก็ปลูกได้แค่เกาะไหหลำแค่เกาะเดียว แล้วประชากรคนจีนก็มีจำนวนมาก ก็มีความต้องการไม้อย่างมากๆเลย แล้วประเทศไทยก็สภาพอากาศเหมือนกับที่เกาะไหหลำ ซึ่งได้มาสัมผัสแล้วว่าเหมือนเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนที่ประเทศไทยได้เลย ก็คือสภาพอากาศสามารถปลูกได้ดี แล้วอีกอย่างก็คือที่ไทยมีการดูแลดีกว่า อย่างเช่นสวนของพ่อเลี้ยงคิดเนาะ
ครับ
ก็ถ้ามาเปรียบเทียบที่เวียดนามก็เออที่จีนที่เรามา ก็ของพ่อเลี้ยงกี่ปีนะคะ
เข้าห้าปีแล้วครับ
เข้าห้าปีแต่ว่าอยู่ที่จีนประมาณสิบปีถึงจะได้ขนาดเท่ากับสวนพ่อเลี้ยง
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ได้เห็นได้ว่าที่ไทยนะคะ ถ้าเราปลูกตั้งแต่วันนี้นะคะ เราก็จะมีเงินออมในอนาคต เชื่อเชื่อมั่นกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อมาที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์หรือว่าโทรมาหาที่เฟิร์สก็ได้ค่ะ
คุณแชมป์คุณแชมป์เชิญหน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าสามสาม สองห้าห้า ค่ะ หรือใครที่สนใจที่ อ่าไปที่สาขาไหน ติดต่อที่สาขาไหนก็ติดต่อได้เลยค่ะ กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ
เบอร์โทร
ค่ะ เบอร์โทรเฟิร์สนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าสามสาม สองห้าห้า ค่ะ
ครับแล้วก็งานนี้นะครับอ่าคือวันนี้เราจะกลับเมืองไทยละวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับดรหลิวซินนะดรหลิวซินนี่คือคุณแชมป์ประธานบริษัทหงมู่ไชน่านะครับที่ทำงาน อยู่ในประเทศจีนเลยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกการขายไม้ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นตลาดอยู่ตรงนี้ใครที่ถามว่าปลูกแล้วจะขายที่ไหนคุณแชมป์เป็นคนจีนและตั้งบริษัทจดบริษัทในประเทศจีนถูกต้องตามกฎหมายจีนทุกอย่างนะฮะตัวนี้ทำได้ไหมครับฝากความหวังกับเกษตรกรไทยได้ไหมครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ได้ครับแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันนี้ ราคาของไม้พะยูงไหหลำนะครับแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เกษตรกรอย่าพลาดโอกาสนะครับ ว่าไม้นี้นะครับเป็นความหวังของท่านนะครับ แล้วก็เป็น เงิน เงินออมของท่านสามารถจะ ปลูกได้แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายใน สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านลงมือปลูกไว้นะครับ อีกประมาณ สิบ ปีก็ได้ ก็ได้เก็บเกี่ยวทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเกษตรเกษตรกรชาวไทยนะครับ เพราะว่าที่จีนมันปลูกยากนะครับ ไม่ใช่ทุกพื้นที่มันปลูกได้ ปลูกได้เฉพาะเกาะไหหลามนะครับ อย่าง ไม้พะยูงไหหลามข้างหลังตรงนี้นะครับ มีมูลค่าแพงมากนะครับ ถ้าท่านไม่ได้รีบใช้เงินก็ปลูกให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างข้างหลังของผมต้นนี้ประมาณอายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ ตอนนี้มีมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท ต่อหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านรีบใช้เงินก็ให้มันโตไว้ประมาณ สิบ ปีมีเกณฑ์นะครับ ก็ถ้าอยาก ถ้าอยากขายก็ขายให้กับบริษัทหงมู่ ได้เลยนะครับ และผมจะรอรับซื้อไม้พะยูงของท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งที่พากรุณาพาเรามาเยี่ยมชมแล้วก็ไปดูทั้งพิพิธภัณฑ์ทั้งแหล่งผลิตทั้งแหล่งปลูกทุกอย่างต้นกำเนิดของไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศจีนที่แล้วที่นี่ก็คือไม้ที่เขาโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองไหโขนะฮะไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ก็สวนสวนสวน สวนสาธารณะนะครับของเมืองไหโขที่นี่ขอบคุณทีมงานทุกคนนะฮะขอบคุณเกษตรกรจากประเทศไทยที่ได้เสียสละเวลามาดูนะมาดูมาศึกษามาดูของจริงของจริง เราดูคลิปมาหลายทีแล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นมหาเศรษฐีเมืองไทยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้ <laughs> อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมอยากฝากเกษตรกรอย่างนี้ว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการเงินท่านใดที่เป็นข้าราชการเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นคนทำงานเงินเดือนหรือเกษตรกรทางบ้านที่ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแตงปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกทุกอย่างมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ตังค์นะมันยังไม่ได้ตังค์คือไม่สามารถเก็บเงินได้ห้าล้านบาทสิบล้านบาทยังไม่มีความมั่นคงในตอนแก่นะครับในวัยเกษียณเนี่ยผมจะบอกท่านผู้ชมนะวัยเกษียณเกษียณของเรานี่เกษียณอายุสี่สิบปีเกษียณก็ได้ถ้าคุณปลูกตั้งแต่อายุสามสิบ เพราะว่าใช้เวลาแค่สิบปีเท่านั้นนะฮะหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาททำได้จริงสิบไร่สิบล้านบาททำได้จริงของสวนพ่อเลี้ยงคิดหนึ่งร้อยยี่สิบไร่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาททำได้จริงเราพิสูจน์แล้วนะฮะท่านผู้ชมพิสูจน์แล้วแล้วเราก็ตามไปดูทั่วทั้ง ต้นตำรับของเขาในเวียดนามต้นตำรับของเขาในจีนมันทำได้จริงในทางปฏิบัติท่านผู้ชมถ้าเชื่อมั่นในหงมู่นะครับท่านดูติดตามดูมาห้าปีผ่านมาแล้ววันนี้เรายังพูดเหมือนเดิมวันนี้ยิ่งตอกย้ำความมั่นใจมากกว่าเดิมคือทุกคน ทุกคนนี่ไม่ใช่บริษัทหงมู่นะแต่ทุกคนเป็นเกษตรกรที่เชื่อมั่นในหงมู่ที่ทำตั้งแต่แรกมานะครับก็ยืนยันได้ด้วยเกษตรกรตัวจริงไม่ใช่หงมู่มาทำเองแล้วนะครับจากตอนนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะฮะท่านฝากชีวิตไว้กับ ไม้ฮวงหัวลี่ได้แน่นอนเงินเกษียณเงินออมก้อนโตอยู่ในนั้นเราให้ต้นไม้ทำงานหาเงินให้เกษตรกรไทยได้นะครับแต่ท่านต้องปลูกของแพงแพงที่สุดและที่สำคัญต้นกล้าทุกต้นจะต้องขึ้นทะเบียนกับไซเตสนะครับหรือ สำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยมันถึงจะส่งออกได้ถ้าส่งออกไม่ได้ถ้าท่านปลูกกล้าเถื่อนโตขึ้นมาก็กลายเป็นไม้เถื่อนไม้เถื่อนนี่ทำให้ท่านเดินทางผิดตั้งแต่แรกนะครับติดกระดุมผิดตั้งแต่แรกเนี่ยเม็ดแรกผิดเนี่ยทุกอย่างผิดหมดท่านปลูกใช้เวลาสิบกว่าปีโตขึ้นมาขนาดนี้สุดท้ายขายไม่ได้เพราะมันส่งออกไม่ได้ไม่มีใครซื้อตลาดอยู่ที่จีนแล้วท่านคิดจะปลูกและส่งมาขายที่ประเทศจีนท่านต้องปลูกต้นไม้ที่มันขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะฉะนั้นใบพพสิบหกสำคัญมากบริษัทหงมู่เราเนี่ยขึ้นทะเบียนกับสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรไซเตสเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทรไปถามได้นะครับไซเตสก็สามารถที่จะปรึกษาเข้ามาได้ในบริษัทหงมู่นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณทุกอย่างขอบคุณประเทศจีนขอบคุณประเทศเวียดนามที่ให้โอกาสคนไทยแล้วคนไทยอย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆก่อนที่ลาวจะปลูกเต็มประเทศก่อนที่พม่าจะปลูกเต็มประเทศประเทศไทยต้องปลูกให้เต็มประเทศและขายก่อน แค่นั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ